พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Palworld อีกเช่นเคยครับ วันนี้มาแก้แค้นบอสที่มาใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นระดับยากเลือด สี่แสนห้าหมื่น นั่นเองครับ อันดับแรกเลยก็คือหาที่โล่งแบบกว้างๆไว้ทำการสู้กับบอสได้เลยนะครับผม ซึ่งผมเลือกบริเวณนี้นี่นี่นี่พิกัดก็คือลบร้อยห้าสิบแล้วก็ลบสามร้อยห้าสิบ แล้วผมก็จะไม่สร้างอะไรเลยยกเว้น Pal Box อย่างเดียวนะครับ แล้ว Pal Box เนี่ยเลือด สองหมื่น นะ มันค่อนข้างทนนะครับ บอกเลยว่าสู้ สิบ นาทีเนี่ย Pal Box ไม่แตกแน่นอนนะครับตราบใดที่ monster ของเรายังไม่หมดนะ ทีนี้เราก็มาเตรียมพวก monster ของเรากันบ้างนะครับ คือบอสจะมี สอง phase นะครับ phase แรกเนี่ยผมจะเอา Jetragon ไปสู้ก่อนเลย แล้วก็จะมีเอ่อฟอสเทเรียนหรือว่ามาน้ำแข็งคอยแช่แข็งไว้ด้วยนะครับ ใส่ไว้สักสองตัวก่อนอะไรอย่างนี้ พยายามอัปเกรดให้สูงที่สุดให้เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ติด skill เกี่ยวกับธาตุมังกรไว้เยอะ ส่วนเจ้านี้ก็ติดเกี่ยวกับธาตุน้ำแข็งไว้เพราะต้องการแช่แข็งบอสนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะเอาไอ้นี่ไปด้วยแอสเตกอนเพราะว่ามันถึก มันเป็นทั้งธาตุมืดแล้วก็ธาตุมังกรทำให้บอสที่เป็นธาตุมืดอ่ะโจมตีใส่มันค่อนข้างเบา แล้วมันก็มีความสามารถ Hard Skin ด้วย ก็คือทำให้มันถึกขึ้นกว่าเดิมหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ติดท่าเกี่ยวกับมังกรไว้ให้หมดเลยนะครับ อ้าวตัวนี้ลืมเปลี่ยนไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสดๆเลยก็แล้วกัน เปลี่ยนสดๆ ทีนี้พอเข้าสู่ phase สองเนี่ยบอสจะกลายเป็นน้ำแข็งครับ ผมก็จะเปลี่ยนเอาเป็นมังกรไฟมาแทนครับ แต่ว่าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่มังกรไฟผมไม่ได้ปั้นเลย มันเลยจะบางมากครับ และพอบอสมันแปลงร่างอ่ะ มันตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ได้ปั้นต้องเตรียมมาเยอะเลย เนี่ยดูผมเตรียมมาดิ เตรียมมาแบบเยอะถึงเยอะมากๆครับในการสู้ phase สอง ส่วนทางเลือกอื่นๆก็คือพวกที่มันมีธาตุไฟกับธาตุมืดผสมกันนะครับ อย่างเช่น Incinerum Pyronox วานริม และก็เบสฮาวน็อกครับ พวกนี้คือมีทั้งธาตุไฟกับธาตุมืดอยู่ในตนเองครับ ไอ้พวกเนี้ยมันจะโดนเบาทั้งสองทางไง เพราะว่าบอสเนี่ยถึงแม้ว่าจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังคงโจมตีด้วยท่าธาตุมืดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไฟกับมืดเนี่ยจะกันได้ทั้งสองธาตุเลย ส่วน monster ที่ผมติดตัวมาเนี่ย ถ้าสู้ phase แรกผมจะขี่ชิลเลตเพราะว่าเวลาเราขี่ชิลเลตเนี่ยเราจะยิงออกไปเป็นมังกรนะครับ ซึ่งบอสมันจะแพ้มังกรใน phase แรกนะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นกอลฟินนะครับ ซึ่งกอลฟินเนี่ยผมจะไปผสมมาจนกว่าจะได้ความสามารถเพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มพลังโจมตี ก็คือ Vanguard กับ Stronghold Strategist นั่นเองนะครับสองอันนี้ทำมา สี่ ตัวเลยครับ ติดตัวเราไว้เพราะว่าเราจะต้องคอยช่วยยิงด้วยนะครับ ใช้ Rocket Launcher หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทีนี้พอบอสมันเปลี่ยนไป phase สองมันกลายเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ป่ะ ผมก็จะเปลี่ยนไปขี่นกไฟแทน เพราะว่าเอาความสามารถเหมือนไอชิวเลตแหละ เวลาเราขึ้นนกไฟปั๊บเนี่ยเราจะยิงออกมาเป็นธาตุไฟนั่นเองครับส่วน item ติดตัวก็เอาให้พร้อมเลยครับ ของทองให้ได้ทุกชิ้นเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ accessory ใส่เพิ่มโจมตีไว้นะครับผม เอาละเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเรียกบอสกันได้เลย มา ใส่เข้าไป เรียกบอสนะครับ ลุย ชิวเลตมาเลยครับผม ขึ้นชิวเลตรอ เราก็จะยิงยิง Rocket Launcher เป็นหลักนะฮะ ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ บางทีอาจจะยิงไม่โดนนะฮะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่เนาะเออเข้าแรงอยู่ เจ็ดพัน ถ้าเกิดขึ้นสีแดง ยิงไว้แล้ว เออ เจ็ดพันหก ใช้ได้ใช้ได้ ไปไหนของมันอีกแล้ววะเออนี่นี่นี่ โชคดีครับเอา ไอยูนิคอร์นมาด้วยนะไอม้าน้ำแข็งม้าน้ำแข็งจำชื่อไม่ได้อีกฟอสตาเรียนเออฟอสตาเรียนเวลามันแข็งเราเห็นชัดเลย <laughs> เราต้องยิงโดนให้มันบ่อยๆนะถ้าเกิดว่าเรายิงว่าวเยอะเนี่ยบอกเลยว่าอันตรายครับมันอาจจะทำ damage ไม่ทันนะฮะ หรือไม่ก็ยิงลงพื้นก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเอ้ยโดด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 ชิวเลตผมไม่เก่งด้วย ดันเพอขายตัวที่ใช้มาเนี่ยต้นเกมทิ้งไป ขายผิดขายผิด ไปไหนแล้วเนี่ย เอออยู่นี่เออโอ้ยมี แปดพัน มี แปดพัน อุ้ยมันเล็งผมอ๋อชิวเลตอุ้ยโดนไปครึ่งหลอด สงสัยผมทำ damage ใส่มันเยอะไง หาก่อนครับอยู่ไหน หาตัวไม่เจออีกแล้ว อยู่นี่เออ <laughs> ยิงโดนบ้างวะนะไม่รู้บางทีโดนพวกเดียวกัน มาขวางไว้ เออแปดพันแปดพัน ยังไม่มีตัวตายเนาะแต่ผมว่าใกล้แล้วล่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินโฉบทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวโดน โดนไอ้เนี่ยเก็บเก็บแร่เออแล้วเราจะหนักเกินโอเคน่าจะมีบางตัวของฝ่ายเราใกล้ตายแล้วครับ เลื่อนหายกันไปเยอะแล้วครับ โอ้นัวมากมองไม่เห็นเลยอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย เออ นัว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  พวกเราใกล้ตายกันหมดแล้วครับเฮ้ยโอ้ยิงยิงว่าวไปหลายดอกเนี่ย เสียดายชิลเลตมันบินไม่ได้ไงก็เลยแบบมองจากมุมสูงไม่ได้นะฮะ โอเค เอาลงมาตุ้มกันยิงพื้นก็ได้วะเออ ยิงพื้นยิงพื้น เออหาตัวไม่เจอก็ยิงพื้นอ้าวโดด ม้าผมตายไปหนึ่งว่ะ คือม้ามันกันไม่ได้อยู่แล้วไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีตัวตายอีกตัวนึงก่อนครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปบวก นี่ไม่โดน เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยโดนบ้างเหมาไม่รู้ โอเคพวกเราตายเริ่มเยอะแล้วครับเปลี่ยนตัวก่อน มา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  เริ่มตายกันเยอะแล้วครับโอเคมันตีเราไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร คือของเราถ้าเป็นของทองแล้วอ่ะจะไม่มีปัญหาครับเรายืนชนได้ แล้วก็เอามังกรดำมาแทงด้วยโอเค เอาละไปชิวเล็ต เอ้ยยิงโมโมซัวๆไปโดน ยิงโมโมซัวๆโดน เออโดนอีกโดนอีก เอ้ยหลบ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 ตายไปอีกหนึ่งครับ ว้าวเริ่มว้าวบ่อยแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิวเลตทำอะไร <laughs> กดผิดยังไม่ได้เล็งเฮ้ยพวกเราตายไปหลายตัวแล้ว โอเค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 ลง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  อ้าวมีม้าบั๊กไปตัวหนึ่ง งั้นเปลี่ยนม้าแล้วกันไม่รู้ม้าตัวไหนบั๊กเปลี่ยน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 เจ็ดลากอนมารัวๆครับจังหวะนี้ มังกรแทงมาด้วยเออ ไปชิวเลต ไปไหนแล้วนะ อยู่นี่นี่เองโอเค เฮ้ยพาวบ็อกจะพังเปล่าเนี่ยมาตีกันใกล้พาวบ็อกแต่พาวบ็อกเลือดสองหมื่นโอเคยังยังได้อยู่ผมติด item สำหรับการซ่อมมาด้วย อืมมองไม่เห็นก็ยิงพื้น ยิงไปอีก เออ เวลาเหลือห้านาทีครับเลือดมันเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแต่ว่าเดี๋ยวมันมีรีเลือดนะแล้วมันก็จะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ นี้เราดู spoil จากในเว็บมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่มันอัปเดตวันแรก อืม โอเค แปดพัน กว่าพวกเราตายกันเพียบเลยครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนตัว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจ็ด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  lucky seven เปลี่ยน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 ตัว เจดากอนนะฮะมารัวๆ ใกล้หมดแล้วเนี่ยเจดากอนเนี่ย ถ้าหมดก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวอื่นลงมาละ โอ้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  ดีนะเก็บชิลเลตก่อนไม่งั้นชิลเลตแตกไปละ เออ ดีนะไม่ friendly fire ถ้า friendly fire นะรู้เรื่อง เจ็ดพันสี่ร้อย ไป เออ แปดพัน กว่าไปพวกเราตายไปอีกสอง ไม่โดนว่ะ เอ้ยโดนเหรอวูดูดูดูถอยไม่ทัน อ๋อมันเปลี่ยนร่างแล้วครับผมต้องเปลี่ยนตัว แข็งเก็บเก็บชื่อเลยก่อน มันเล่นผมปะเนี่ย เปลี่ยนตัวก่อนครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งแล้วไง ก็เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไปขี่นกแทนแล้วก็ เปลี่ยนเอามังกรไฟมายิงครับ ไป มังกรไฟมาใครตายเปลี่ยนมังกรไฟในจังหวะนี้ ยกเว้นม้านะครับเพราะว่าม้าเนี่ยเดี๋ยวแช่แข็งได้ ทิ้งไว้สักสองตัว โอเคไป อ่ะเรียกนกมาคราวนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วครับเพราะว่าผมมีนกแล้วไง โอ้โอ้โอ้บินสิบินสิ เหมือนก็ออกมาแล้วโดนตีไง นี่ยังจะยิงว่าวอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พวกเราตายไปสี่ห้าตัวแล้วครับ เดี๋ยวต้องลงไปเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึงขออีกขออีกดองนึง เอ้ยเป็นหมื่นบอกเลยเป็นหมื่น ลงก่อนลงก่อน เก็บ โอ้โหท่าอะไรมาเพียบเลย เร็ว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 เอามังกรไฟไปโอ้โหตายกันเพียบเลยครับ ตอนนี้มันมีทั้งธาตุมืดแล้วก็ ธาตุน้ำแข็งนะฮะ โอ้โหดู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  <laughs> เปลี่ยนเลยเอามาตีรัวๆบางตัวเพิ่งเอาลงมาแตกเลยอะ โหดจริงๆครับตอนนี้คือโหดมากแล้ว ม้าตายไปหมดแล้ว เออม้ามีอีกไหมม้ามีอีกโอเค คือถึงแม้มันจะเป็นธาตุน้ำแข็งแต่มันยังติดแข็งอยู่นะครับนี่ดูดิผมเปลี่ยนตัวรัวๆเลยเนี่ย มันยืนไม่ค่อยไหวกัน โอเค ไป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  โอ้โหเต็มหัวผมเลยวะ เออ โอ้โหตายก็รัวๆเลยครับ อืมหกพันกว่า หรือว่าผมบวกเลยไม่ต้องเปลี่ยนมอนละ ยิงตอดไปเรื่อยๆโอ้โหตายกัน ตายกันเยอะเกินครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บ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  เหลือสองนาทีกว่า มังกรมังกรตายกันเยอะมากครับเนี่ย คือมังกรแดงไม่เก่งเท่าตัวที่ผมมีก่อนหน้านี้ครับ พาวบล็อกจะพังปะเนี่ย โอ้โหดูดิแตกก็รัวๆรัวๆรัวๆ อย่างนี้ผมต้องหาตัวถึกๆมายืนนะ อย่างพวกอัศวินสีขาวอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย เอาตัวถึกมายืนก่อนครับ ไม่งั้นไม่ไหว คือแบบ ผมสู้เองละ บินผมสู้เองละ โอเค มังกรผมแตกง่ายไปหน่อย อืม เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นถ้ายังยิงเข้าเป็นหมื่นได้อีกแบบนี้สบาย ต้องเล็งหัวมันอุ้ยเว้นกันว่าว เหลือนาทีเดียวเองครับ สามหมื่นกว่า อีกนิดเดียว เออพาราดิวตายหมดละ หกพันกว่าเหลือฟอสซาเลียนตัวเดียวแต่โชคดีเป็นตัวถึก อุ้ย หนีก่อน นี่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  เอออีกดอกเดียวอีกดอกเดียว สู้เขาลูก เออเรียบร้อยโอ้ย บอกเลย ละเนระนาดครับละเนระนาด คือมังกรแดงผมไม่ค่อยเก่งไงถ้ามังกรแดงเก่งนะผมว่าน่าจะจบได้ง่ายกว่านี้แต่นี่อย่างที่เห็นนะครับมังกรแดงผมล้มง่ายไปหน่อยครับโชคดีครับที่ยังมีบางตัวของผมที่เป็นสี่ดาวไง อย่างม้าขาวตัวนี้ก็เลยยืนได้นานครับดูดิ เรียกได้ว่าแตกกันแบบอือหือ เหลือรอดอยู่ตัวเดียวครับโอ้โหโหดจริงๆโหดจริงๆอันนี้เวลาเกือบหมดเลยทีเดียวเชียวครับโหดมากครับโหดมาก ส่วนของที่ได้มาครับก็เรียกว่าคล้ายๆกับบอสตัวแรกนั่นแหละยกเว้นไข่ใช่ป่ะไข่เนี่ยอันนี้ก็ฟักมาแล้วได้บอสตัวนี้นะครับก็คือเป็นบอสแบบยากนะครับแล้วก็ได้ไอเทมเจ้านี้มาครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับพาวได้ครับเป็นไอเทมแบบกดใช้อ่ะเออก็เป็นไอเทมที่หาค่อนข้างยากเลยครับสู้กับบอสเวอร์ชั่นปกติไม่เจอนะเจอแต่แบบยากส่วนเสื้อกันร้อนกันหนาวอันนี้เป็นบวกสองก็จะดีกว่าบอสตัวแรกนะครับส่วนอันนี้ปกติได้อันเดียวใช่ป่ะแต่อันนี้เราได้สองอันนะครับได้จากบอสใหญ่เหมือนกันเนาะแล้วก็อันนี้ครับเอาไว้ใช้ในการเรียกบอสตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับแต่ว่าตัวเนี้ยเลือด เก้าแสน ครับโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะไม่ควรที่จะเล่นคนเดียวเป็นอย่างยิ่ง มาดูที่ Pal Box นะครับ Pal Box เลือดเหลือหมื่นหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่ายังเหลืออีกเยอะครับงั้นก็ซ่อมไปเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมครับ repair kit มาก่อนนะไม่งั้นจะซ่อมไม่ได้นะจ๊ะเนี่ยนะหน้าตาแบบนี้ครับครับได้ที่โต๊ะเครื่องมือทั่วไปเลย ส่วนไข่ที่ได้มาเมื่อกี้ก็อย่าลืมเอามาฟักด้วยนะจ๊ะได้รับบอสสุดโหดเลยครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถโหดๆติดมาด้วยนะครับก็คือ Silence of the Void อันเนี้ยพลังโจมตีธาตุมืดและธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโกงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ส่วนความสามารถติดตัวนะครับเมื่อกดใช้งานเนี่ยน้องเขาจะใช้ท่า Nightmare Bloom นะครับซึ่ง Nightmare Bloom เนี่ยจะเป็นท่า Exclusive ของน้องเขาเลยนะครับความแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ cooldown อยู่ที่ห้าสิบวินาทีและมีท่า Exclusive อีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่า Flame Waltz นะครับความแรงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ cooldown อยู่ที่สี่สิบห้าวินาทีซึ่งท่าเนี้ยทำให้ติดเผาไหม้ได้ด้วยนะครับส่วนท่าที่แล้วไม่ได้ติดสถานะผิดปกติอะไรนะ ส่วนท่าอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนกับบอสตัวที่แล้วครับไม่ได้แตกต่างกันอ๋อยกเว้นเอ่อเนื่องจากว่าบอสตัวที่แล้วเนี่ยก็จะมีท่า Exclusive ของเขาคือ Nightmare Ray ใช่ไหมแต่ว่าตัวสีม่วงอ่ะไม่มีท่านี้นะ แต่ผมจะบอกว่ามันคือท่าเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าท่าเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อแล้วก็จะแรงกว่าเท่านั้นเองอ่าเดี๋ยวผมเอาน้องมาใช้ให้ดูเลยกันละกันนะครับท่านี้ Apocalypse นะครับก็จะเหมือนกับบอสตัวที่แล้วนั่นแหละเนาะเป็นพายุอ่าส่วนท่านี้ที่ผมบอกไงว่ามันท่าเดียวกันนั่นแหละแต่คนละชื่อ <laughs> ท่านี้แหละท่านี้แหละ ก็คือท่า Nightmare Bloom นะครับอันนี้ไปดูอีกท่าหนึ่ง ผมติดแต่ท่าแรงๆมาให้ดูเลยนี่ก็คือท่า Flame Wall นั่นเองครับออกมาเป็นคลื่นไฟแบบนี้แล้วก็ยิงกระสุนใส่แบบ เหมาะกับการต่อสู้กับ monster เป็นจำนวนมากจริงๆครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะบอสเลือดเก้าแสนเนี่ยขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงครับผมเล่นคนเดียวด้วย <laughs>